วันวานที่ภาคเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ นาวาเอกธรรมนูญสังขริม ประจำทัพเรือภาคที่สามในตำแหน่งหัวหน้าแผนกปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ กองกิจการพลเรือน กองบัญชาการทัพเรือภาคที่สามจังหวัดภูเก็ต ได้เดินทางบนชีวิตการเป็นข้าราชการทหารในกองทัพเรือมาเป็นระยะเวลาถึง สี่สิบสาม ปี สี่ เดือน นับถึงวันเกษียณคือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กว่าจะมาถึงวันเกษียณอายุราชการ จะขอนำเรื่องราวมาสู่กันฟัง ถึงเส้นทางชีวิตที่ประทับใจ และการปฏิบัติหน้าที่เพื่อกองทัพเรือที่สร้างประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆให้กับลูกนาวีคนนี้มาอย่างนับไม่ถ้วน จากคนที่เกิดมาจากลูกทะเลอ่าวไทย แต่มาเกษียณอายุราชการที่ฝั่งทะเลอันดามัน นับได้ว่าเป็นเส้นทางชีวิตที่ประสบความสำเร็จที่เกิดจากความภาคเพียรโดยแท้จริง ถิ่นกำเนิด ณ บ้านคลองช่อง หมู่ที่ห้า ตำบลคลองโคน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม หรือที่เรียกว่าแม่กลอง มีพี่น้องเก้าคน เป็นลูกคนที่เจ็ดของคุณพ่อเปี่ยม แม่พิสมัยสังขริม ซึ่งมีอาชีพเป็นชาวประมง จนจบการศึกษาชั้นประถมปีที่เจ็ด จากโรงเรียนวัดธรรมประสิทธิ์หรือวัดคลองช่อง ด้วยความใฝ่รู้ใฝ่เรียน จึงไปสมัครสอบเข้าเรียน ที่โรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในระหว่างเรียน เนื่องจากการเดินทางสมัยนั้นไม่เจริญและไม่สะดวก จึงต้องไปอาศัยอยู่ที่วัดประชาโคสิตาราม ตำบลปลายพงพาง อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม จนจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และก้าวเข้าสู่การเป็นทหารเรือ โดยสอบเข้าเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ ด้วยอายุเพียง สิบเจ็ด ปี คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ คือวันแรกของชีวิตการเป็นทหารเรือ ณ โรงเรียนชุมพลทหารเรือ เลือกได้ พักนาวิน เหล่าสัญญาณ วิทยุ ผ่านภาคสาธารณะหนึ่งเดือนอย่างเข้มข้น หลังจากนั้นได้แยกเหล่าไปเรียน โรงเรียนสื่อสารป้อมพระจุล อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นปีหนึ่ง รุ่นแรกของเหล่าสื่อสารที่แยกไปเรียนเต็มสองปีจนจบ ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นจ่าโท รับเงินเดือนชั้นห้า คือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นการบรรจุรับราชการครั้งแรก
ให้ใครย่ำยี
ต่อมาได้สมรสกับนางนิลมนสังขริม รับราชการอยู่กรมพลาธิการทหารเรือ มีบุตรด้วยกันสองคน คนโตคือนางสาววรรณวิสาสังขริม อายุ สามสิบเจ็ด ปี จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สาขาวิศวกรรมเคมี ได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ด้วยการเป็นแชมป์โลกเพาะกายและฟิตเนส สี่ ปีซ้อน ในประเภทโมเดลฟิสิกส์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ขอลาก่อน
สำหรับลูกชายคนเล็ก นายอานนท์สังขริมอายุยี่สิบหก
เมื่อเรือทอง
ปี จบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สนอง
วิทยาเขตศรีราชา คณะวิทยาการจัดการ
กราบลา
สาขาการจัดการโลจิสติกส์ เกียรตินิยมอันดับสอง เข้าตำรา มีลูกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ไม่ลืม
โดยปกติ นิสัยเป็นคนร่าเริง อารมณ์ดี ชอบช่วยเหลือสังคม กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณ เป็นคนสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญสร้างกุศลเป็นประจำ และออกกำลังกายอยู่เสมอ ไม่มีโรคประจำตัวใดๆ หลังจากการบรรจุเข้ารับราชการเป็นนายทหารประทวน สิบหก ปี ห้า เดือน สิบห้า วัน เลื่อนเป็นนายทหารสัญญาบัตรด้วยระยะเวลาไม่มากนัก
เปลี่ยนใจ
ถ้าเปรียบกับคนอื่นถือว่าเร็วมาก ได้รับการพิจารณาให้ไปทำหน้าที่นายธงผู้ช่วยเสนาธิการฝ่ายกำลังพลทหารเรือ
คอย
ในอัตรานาวาตรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ให้กับพลเรือโทเกรียงวุฒิ สมุทรกลิน ปัจจุบันตำแหน่งเป็นรองเสนาธิการทหารเรือฝ่ายกำลังพล จนท่านเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองเสนาธิการทหาร กองบัญชาการทหารสูงสุด ปัจจุบันเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย
และน้ำไม่ยอมนา
ในชีวิตการรับราชการหลังจากเป็นนายทหารสัญญาบัตรเพื่อที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือการปฏิบัติงานที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง นับเป็นการท้าทายความสามารถที่จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โดยยึดหลักการทำงานมาตลอดเวลาว่ากระทำอย่างเต็มที่ที่ได้รับความไว้วางใจ กระทำอย่างเต็มความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จนได้รับการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งไปตามระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจที่ยึดมั่นอย่างชายชาติทหาร โดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ที่ใดมีทหารเรือ และมีตำแหน่งหน้าที่ก็พร้อมที่จะไปปฏิบัติงานเมื่อได้รับมอบหมาย
ที่คลั่งคอยกลืน ชีวิตไป
วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีโอกาสเปลี่ยนทิศทางในการรับราชการ ซึ่งไม่เคยไปประจำทางภาคใต้ ซึ่งเป็นดินแดนในความหวังและความตั้งใจว่าจะได้มีโอกาสไปปฏิบัติหน้าที่สักครั้ง และครั้งนี้ได้สมความตั้งใจ เพราะผ่านการสอบแข่งขันที่จะได้ชั้นยศนาวาโท มีช่อชัยพฤกษ์ที่หน้าหมวก สำเร็จตามความตั้งใจ ได้ทำหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้าสถานีสื่อสารฐานทัพเรือพังงา ทัพเรือภาคที่สาม ในอัตรานาวาโท แต่เวลาอีกแค่สามปีก็จะเกษียณคือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉะนั้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคุณสมบัติครบถ้วนของการรับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตรที่มาจากชั้นประทวน หรือเลื่อนฐานะ จึงได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้นจากนาวาโทเป็นนาวาเอก สมความภาคภูมิใจ และมีนาวาเอกธรรมนูญสังขริมในปัจจุบันนี้ ถึงแม้จะไม่ได้ผ่านการเป็นนักเรียนนายเรือ แต่นับได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตของการรับราชการอย่างเต็มความภาคภูมิใจ ซึ่งเปรียบได้กับนักเรียนนายเรือที่เกษียณชั้นยศพลเรือเอก ตำแหน่งและหน้าที่ที่สำคัญและประทับใจระหว่างรับราชการนั้นคือ การที่ได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เป็นระยะเวลา สี่ ปีเศษ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในหน่วยรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญประจำกรมราชองครักษ์สวนจิตรลดา เป็นหัวหน้าแผนกสื่อสารกองบัญชาการหน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขง นายทหารกิจการพลเรือน หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ สิบเอ็ด เชียงใหม่ หัวหน้าสถานีส่งวิทยุ ควบตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าสถานีสื่อสารฐานทัพเรือสัตหีบอีกตำแหน่งหนึ่ง เป็นหัวหน้าหมวดวิชาเรดาร์และโซนาร์ โรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ ป้อมพระจุล ตำแหน่งหลักสุดท้าย หัวหน้าสถานีสื่อสารฐานทัพเรือพังงา ทัพเรือภาคที่สาม หน้าที่พิเศษเป็นโฆษกพิธีกรต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิธีกรสวนสนามในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล เนื่องในวันกองทัพไทย และล่าสุด ในโอกาสบรมราชาภิเษก สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ลานสวนสนาม ฐานทัพเรือพังงา ทัพเรือภาคที่สาม ทัพละมุ ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา เคยได้รับรางวัลราชการดีเด่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในตำแหน่งนายทหารยุทธการ กองพันสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์ กรมสนับสนุนหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
เวลา สายลมพาปกคลุมทั่วทุกที่
บุคลิกลักษณะดีที่น่าชม ความเหมาะสมการงานผ่านมากมาย เพื่อชาติราชนาวีประเทศไทย ทำด้วยใจทุ่มเทไม่เรรวน จากวันวานถึงวันนี้ที่ผันผ่าน หวังสืบสานการกิจจิตเชิญชวน ด้วยน้ำใจไมตรีที่เสสวน ความดีล้วนจากหัวใจไว้ตราตรึง นาวาเอกธรรมนูญ สังขริม
จะจดจำความดีที่สร้างมา
จะจดจำเวลาดีที่สร้างไว้
จะจดจำรอยยิ้มที่จริงใจ
จะจดจำน้ำใจและไมตรี
แต่จากลาครั้งนี้ยังไม่ลาจากจะขอฝากความรักที่ล้นปรี การเวลาพิสูจน์คนจนวันนี้ วันที่เราทุกคนภาคภูมิใจ การเวลาพิสูจน์คนจนวันนี้ วันที่เราทุกคนภาคภูมิใจ การเวลาพิสูจน์คนจนวันนี้ วันที่กองทัพเรือภาคภูมิใจ